คุณยายเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ คุณยายเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ กับรถไถมินิเสี่ยกรุงของเรานะครับ อ่าเอาลองลองจักหน่อยกับคล่องกับยายเด้อนะครับ ยายมีความรู้สึกว่ามันง่ายบ่
ง่ายอยู่
คันน้อยๆจังสิเบาบ่
เบาอยู่
ยามเฮาเลี้ยวเฮาหยังก็ง่ายเนาะ นะครับ ยายเพิ่นเอามาไถสวนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สารคามนะครับอำเภอกุดลังนะครับบ้านน้องแหนนะครับ น้องแหนบอกเออน้องแหนนะครับบ้านน้องแหนน้องแหนนะครับ น้องแหนกุดลังนะครับ นะครับ อ่า เอ้ยได้แนวเล่นดีคักเนาะหวานนี่เนาะ คือสิบ่ไปตะเกียบคิงดอกเนาะ เออมันบ่คันใหญ่คือจังรถไถใหญ่เฮาเนาะยาย โอ้ย คุณยายเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ว่าเป็นเบิ่งคักๆเลยว่าห้องก็คนสี่สิบกว่าๆหนึ่งบ่แม่นตัวนี้ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วตัวนี้ นะครับโอ้สุดยอดอีหลี ตากล้องอาจสิมือสั่นแน่เด้อนะครับ เนี่ย เป็นไดเพิ่นเพิ่นคล่องแล้วเพิ่นเฮ็ดเอาบัดนี้เอา ได้ไปหน้าบ่เนาะมื้อนี้เนาะบ่สิได้ไถจนแล้วบ่เนาะ น้ำมันก็เติมมาให้แล้วเด้อยู่ในหั่นน่ะ
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวอีกรอบนึง
เออแล้วว่าเราสิเอาอีกรอบนึงเอา เอาอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวสิสอนเบรก อ่าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ช่วงนี้มันผู้เฒ่าสั่งรถข่อยหลายไปเนาะอืมนะครับช่วงนี้ สั่งหลายอีหลีนะครับ เบิ่งเบิ่งยายเราสิกลับมาเบิ่งเราสิจับหมุนเพิ่น ของแท้เด้อ คุณยายเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ นะฮะ ขับรถไถมินิเสี่ยกรุงของเราได้สบายๆเลยนะครับ พูดเดี๋ยวธรรมดาบ่
มันขวมเป็นบ่
อืม
มันขวมไม่ไหวเสีย
อ่าถ้ามันขึ้นโน้นสูงๆก็พยายามค่อยๆดึงอันนั้นขึ้นเอา บ่ต้องไปให้เพิ่นปีนคักเดี๋ยวมันจะปีนปีนเขาขึ้นได้คราวเดียวห้าสิบโล อืม ห้าสิบโลหนึ่ง อย่าไปแห้งค่อยๆไปค่อยๆย่างน้ำมันนะครับ ค่อยๆเฮ็ดเอามันจะบ่มีไง อยู่กับหลานสองคน อ่าเบรกทิ่มหัวเลย อ่าเอาดับเครื่องข้างหน้าดับเครื่องข้างหน้าสวิตช์อยู่ข้างหน้า นั่นครับสวิตช์นั่นเห็นว่าสวิตช์นั่น นั่นเห็นว่าหลานพาเฮ็ด นะครับ คุณยายเติมน้ำมันเก้าห้าได้ครับเด้อเบนซินเก้าห้า
พอหาสิ
เบนซินเก้าห้าครับผมอ่ามันจะเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับมันจะเป็นอ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฮาให้สร้างอ่ามอไซค์เพิ่นเฮ็ดให้เปลี่ยนถ่ายคันเฮา อ่าไถซี่ดนๆแน่นะครับคัน คันสิไถเฮาบ่ได้ไถหลาย
แม่น
ครับบ่ได้ไถหลายก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ จั่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอา
บ่ได้ไถหลายดอกไถทีน้อยๆ
นะครับจั่งไปเพิ่นแม่นครับ
อยู่นาก็ไปไถมือละงานตัว
อ๋ออยู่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 นาสิเอาไปไถนาอีกแม่นบ่
แม่น
อ๋อมีนาจักไร่ยาย
หาหกไหล
นาหกไร่สิค่อยไถเองบ่โอ้ยอย่าว่าเถาะ <laughs> ให้รถใหญ่เขาเฮ็ดซะ
บ่
<laughs> อันนี้เอาไว้ไถสวน <laughs>
อัน นะห้าจะได้ไปถามเขาตามหยัง
อ๋อสามเขาอุ้ยดีเลยครับงานของเพิ่นเลยท่านยายเอาไปสามเขาสามหยังนี่งานของเราเลยนะครับ
ก็สูบน้ำใส่อันนั่นซื่อสูบน้ำใส่เขาซื่อ
สูบน้ำใส่เขาแล้วก็พอได้อันอ่าไปเอาหุ่น หุ่นเขาหุ่นน้ำหุ่นมันนี่นี่ปลูกมันปลูกหยังก็ได้เด้อยายเด้อนะครับไถสวนผักสวนหญ้า
มัน
มีเนี่ยมีแนวยกร่องมันอยู่
อืม
อ่ามีมีมาให้ก็จังค่อยๆพากันหาเทศเอาขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
แต่ปานนั้นยายก็ดึงไถอยู่ดอก
ครับผม
ดึงไถคือมือเด้
ดึงไถ
แม่น
โอ้ยบัดนี้เซาดึงไถได้อบัดนี้
ยังว่าล่ะแต่เพราะว่าสิเซาเพราะว่าโอ้นี่ใส่สิเซาดึงไถ
อ่าอันบัดนี้เอาเอามาพี่ได้อบัดนี้ยับผานไปพุ่น
อืม
ยามสิเอาหุ่นไปกลับเอาแต่คันขี้คร้านไปกลับมื้อใดจังซื้อผานอีกตัวหนึ่งมันมีผานคู่
อืม มันมีหม่องยับอยู่
มันมีผานคู่
โอ้ผานคู่ก็มีติ
แม่นครับเป็นเป็นเป็นคู่กันนี่แหละเฮาเอาหุ่นมัน
อืม
นะครับมาเอาหุ่นมันได้นะครับ
เอาทั้งใส่ทั้งสองขางเด้อ
แม่นใส่สองข้างครับเฮาจังบ่ได้ย่างกลับไปกลับมาสองเที่ย
มันจักบาทอะฮะ
ตัวละพันห้ายาย ก็จังให้หำมันโทรไปสั่งก็ได้ ครับผมบ่ได้ถือมานำมื้อนี่
มันเหลือจักบาท
เบิ่งอยู่ในบิลเบิ่งอยู่ในบิลยังจักบาทครับในบิลบิลผมมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับมื้อนี้นะครับคุณยายเจ็ดสิบเอ็ดปีพุ่น